อืม สวัสดีครับ พบกับ Kin-fang Channel อีกแล้วครับผมเมื่อนี้พาพี่น้อง มากินตำซั่วนะครับผม กับลูกชิ้นแดงทอด ผักก็มีสลัดมะระแล้วก็การบวงก็ผักไอผักแว่นนะครับผมอุ้ยถั่วผู้พี่น้อง ไปครับผมมาตื่นเลยครับผมบ่ต้องเว้าหลายยายห่างหมาก็เห่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาคำแรกแข่งหมานเออนี่ลืมแนะนำไอ้ขิงอ่อนพี่น้อง มาครับผมเห่าอีกแล้วเห่าอีกแล้วอือหือ นัวปลาแดกคือเก่าพี่น้อง แซ่บ อืม มีแต่แนว <coughs> แนวขมๆเลยพี่น้องคนนี้ อืม คือของไม่ง่ายมากอีกแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บ้านดำคือเก่าพี่น้อง มะละแก อืม อืม ถึงอ่อน <coughs> ตอนสื่อมากคืออ่อน มาอยู่กับเฮาอ่ะ แก เผ็ดเอาเรื่องพี่น้อง โอเคครับ นี่ก็ได้เมนูตำซั่วนะครับผมก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยก็เหลือลูกชิ้นแดงฮอทดอกแดงสองหน่วย ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรับชมนะครับผมแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ